Bangkok Gossip กระซิบ
อย่าเพิ่ง กลัวมากเลยคุณผู้ชมค่ะอีหนูแป๊บหนึ่งค่ะขอทำรายการก่อนแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ก๊อฟแก๊ปไม่ได้อยู่ฟาร์มจระเข้ค่ะจระเข้มาอยู่นี่คือเป็นหนึ่งในนักแสดงค่ะตัวเอกเลยของภาพยนตร์เรื่อง Immortal Species ค่ะคุณผู้ชมค่ะอมตะพันสยองที่วันนี้เขามีการเปิดตัวกันที่เมเจอร์รัชโยธินวันนี้ก๊อฟแก๊ปก็เลยจะไปถามค่ะเหล่านักแสดงว่าถ้าเกิดเขาเจอจระเข้ตัวจริงเนี่ยเขาจะทำยังไงจะโดนกินหัวแบบนี้หรือเปล่า กลัว
ถ้าอย่างนั้นเราไปคุยกับพระเอกของเรื่องกันก่อนเลย
ฉันรักเขา
สวัสดีค่ะออกัส
สวัสดีครับ
คุณรับบทเป็นใคร
รับบทเป็นบุรินทร์นะครับ
เนื้อเรื่องคร่าวๆเป็นยังไงคะ
เรื่องของเด็กที่ทำ thesis จบอะครับแล้วไปทำเรื่องใบชาละวันซึ่งใบชาละวันเนี่ยหายากมาก
ยังไงเซะ
จะเกิดขึ้นได้จากมูลของจระเข้ดึกดำบรรพ์ที่หายากเท่านั้น ซึ่งระหว่างที่เราเข้าไปในป่าก็เกิดเรื่องมากมาย
ใบชาละวันนี้เขาก็เอามาแต่งเป็นเนื้อเพลงด้วยปะก็ชาลาลาวาวันชาลาวัน in the ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ
ในเรื่องเนี่ยจระเข้เนี่ยเป็นตัวเด่นเลยถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงออกัสเนี่ยได้ไปเจอจระเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้คนเดียวคุณจะทำยังไงคะมีวิธีปราบมันยังไง
วิ่งหนีพี่ <laughs> จะบอกว่าเรื่องนี้เราได้ CG ระดับฮอลลีวูดมาทำเลย
ในเรื่องอภินิหารมันมีไหมอะตัวจระเข้อะค่ะการต่อสู้ฟาดหางหรือว่ามีแบบอ้าวกินคนอะไรขนาดนั้นที่แบบว่าพิสดารกว่าจระเข้ปกติ
มีครับมี
จริงเหรอ
ตัวใหญ่กว่าปกติ เพราะว่าเป็นดึกดำบรรพ์ครับใหญ่แล้วก็เก่ง ซึ่งพวกผมก็ต้องเก่งตามจระเข้
ชีวิตจริงคุณออกัสกลัวสัตว์อะไรที่แบบเห็นแล้วแบบ <laughs> กลัวมาก
จิ้งจกผมก็กลัวเลยพี่
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นเตรียมกำหมัดแล้วในเรื่องคุณร้องเพลงด้วย
พี่บอยให้เขาแต่งมาเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนีจระเข้อย่างเดียว มีความสัมพันธ์ของเพื่อน มีการเสียสละดูหนังเสร็จก็ฝากเพลงของผมด้วยแล้วกัน
แค่ได้ฟังเรื่องย่อๆแล้วยังสนุกสักขนาดนี้ส่วนคนอื่นเขาจะได้รับบทเป็นใครกันบ้างไปฟังกันช่วงหน้าครับผม
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาฟังเรื่องสนุกๆจากภาพยนตร์เรื่องอมตะพันสยองกันต่อละกับหนุ่มฟลุกนายนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะอมตะพันสยองคุณรับบทเป็นใครคะ
ในเรื่องรับบทเป็นนาวาครับเป็นเพื่อนสนิทกับบุรินทร์ครับก็คือออกัสนั่นเองครับผมก็เรื่องนี้เป็นนักศึกษาชั้นปี 4ครับ
จระเข้ร้องไงคะในเรื่อง
ในเรื่องนี้ก็จะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสครับเป็นคนยิ้มง่ายมองโลกในแง่บวกแล้วก็เป็นคนรักเพื่อนครับ
สมมติชีวิตจริงน้องฟุกเนี่ยได้เข้าไปในป่าแล้วเจอจระเข้ตัวใหญ่ขนาดนั้นจริงๆจะปราบมันยังไง
ก็คือยอมโดนกินดีกว่า <laughs> คงไม่หนีให้เหนื่อยแล้ว
ถ้าเกิดเป็นตัวจริงน้องฟลุกเนี่ยกลัวสัตว์ประเภทอะไร
กลัวแมลงสาบครับกลัวแมลงสาบครับ
ยืนอยู่ตรงนี้ทักทายหน่อยอ๋อไม่ใช่หรอพี่อยู่บ้านพี่ก็ลูบหัวมันนะไปบ้านพี่มาน้องฟลุก
ไม่ไปดีกว่าขอบคุณมากครับ
สวัสดีก่อนนะคะ เขินมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องๆคะหน้าตาดีมากคุณรับบทเป็นใครคะในเรื่อง
ผมรับบทเป็นโทนี่นะครับ จะเป็น character สนุกสนุกอะไรประมาณเนี้ย
น้องโมรับบทเป็นใครคะ
วายุครับผมก็จะเป็นแฝดกับคนนี้นะครับ
คือชีวิตจริงก็เป็น
ชีวิตจริง
เพราะคุณสองคนเป็นนักแบดทีมชาติ
ใช่ครับใช่ครับ
ในเรื่องคุณชื่ออะไรคะ
ผมพายุครับคนหนึงขี้กลัวครับกับอีกคนนึงก็จะเป็นคนแบบ
ลุยๆหน่อย
ลุยๆหน่อยครับ
คนไหนขี้กลัว
น่าจะฝั่งผมครับผมจะเป็นแนวลุยๆครับผม
เจอจระเข้ปุ๊บ
ยังไงแซะ
ก็วิ่งเหมือนกันครับ
ความโป๊ะเป็นศูนย์
ชีวิตจริงคุณกลัวสัตว์อะไรมากที่สุด
ไม่ชอบงูนะ
ไม่ชอบงูเหรอจริงเหรอขอดูหน่อยได้ไหมงูอ่ะ ถ้าเกิดชีวิตจริงคุณไปเจอจระเข้คุณจะทำไงกับมันคะ
โอ้วิ่งดิครับ ไม่มีใครเอาไปเอามือไปแย่มันแล้ว
Bangkok Gossip กระซิบ